สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวนุชคนมักซาวสาวขาเลาะนะคะ จะมาเฮ็ดเมนูที่อยากกินนะคะ ต้มปุดๆนี่ก็คือตีนไก่นะคะ ตีนไก่ผัดพริกนะคะ เกาหลี แกงเกาหลีนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็เอาตีนไก่มาซื้อตีนไก่มานะคะ มาตัดเล็บตัดหยังมันออกนะคะทำความสะอาดแล้วก็มาต้มนะคะ ต้มด้วยเตาเศรษฐีของเรานะคะ ฟืนเราหลายค่ะ ฟืนไม้ยางเรานะคะ ต้มให้มันเปื่อยระดับหนึ่งนะคะ ก็จะหอมกลิ่นควันหน่อยหนึ่ง ในระหว่างที่รอนะคะ ตีนไก่เปื่อยระดับหนึ่งเราก็ตำเครื่องนะคะ เครื่องสาวนุชเป็นเครื่องบ้านๆนะคะ อุปกรณ์เราบ่ครบเราก็เอาเครื่องที่เรามีนะคะมีตะไคร้กระเทียมหอมนะคะ แล้วก็พริก พริกขาวเรานะคะ ตำบุๆนะคะ บ่ต้องเอาแหลกแรง ที่สำคัญนะคะ ใบมะกรูดเรานะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะสาวนุชมักพริกไทย ก็จะมีพริกไทย อันนี้จากสวนเราเองทั้งนั้นเลยนะคะ พริกไทยเราก็จะเป็นหน่อยๆหน่อยหนึ่ง <laughs> เนื่องจากธรรมชาติแท้นะคะ ปลอดสาร ระหว่างขาไก่เปื่อยนะคะเราก็ตำเครื่องเอาไว้ ทีนี้เรามาตั้งน้ำมันให้เดือดอย่าพึ่งค่ะ เราก็เอาเครื่องมาผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ โอ้เต้นเต้นเต้น เครื่องที่เราตำบุๆไว้เอาพริกแกงลงมา พริกแกงมา ถ้าบ่มีพริกแกงญี่ปุ่นอ่าเทเทไปเลยเราก็ใส่พริกแกงไทยเรานี่ค่ะ ได้คือกัน ผัดให้เข้ากันนะคะให้หอมเลย หอมจริงๆแล้ว อือฮึ ทีนี้เอาตีนไก่ที่เรา อ่าเครื่องพริกแกงเข้าหูดังค่ะ หลังจากมันหอมได้ที่แล้วเอาตีนไก่ที่เราตักขึ้นมาพักไว้เทลงไปเลย เทอึ๊บลงไปโอเคเทลงไปคนเป๊ะๆๆ หอม บ่ต่างเขาเลยนะคะเฮ็ดแบบบ้านๆเรานี่แหละ ไปกินสูตรเขาเราก็เฮ็ดประยุกต์เอา เอาน้ำมาใส่ คั้นให้มันติดกันนี่แล้วก็เอาน้ำมาใส่ ทีนี้ก็เอาน้ำมาใส่นะคะ ให้มันท่วมตีนไก่เรา เราก็สิผัดไปจนมันงวดนะคะ เอาพริกไทยเราก็มาถิ่มใส่เลยนะคะ แบบบานๆอีหลี ใบมะกรูดเราก็ฉีกใส่เลยนะคะ ฉีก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  แล้วก็ฉีกใส่นะคะ ใบมะกรูดบ้านเราก็ฉีกใส่เลยนะคะ ให้เกิดกลิ่นหอมนะคะ หอมหวนชวนดม ชวนดมไปเลยนะคะ ให้หอมไปสิบบาท บ้านข้างเคียงให้หอมเนาะ ใส่นะ เออพอก่อน นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็จะเคี่ยวไปอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือน้ำมันเบิดนะคะ ให้มันงวดเข้านะคะ ก็สิได้เป็น ตีนไก่ผัดพริกแกงนะคะ เราก็สิเอาแนวมาปิดไว้นะคะ ให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ เดือดเตาเศรษฐีของเรานะคะ เดี๋ยวมารอว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ มาแอบเบิ่งมันเดือดปุ๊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 ดนะคะ มา เราจะใส่ให้สนุนเพิ่มรสจัดจ้านด้วยใบกะเพรากับใบโหระพานะคะ ใส่ลงไป เดือดปุ๊บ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 นะคะ ปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงสนุนใส่แต่รสดีอย่างเดียวแซ่บนะคะ อาจจะใส่ผงนัวหน่อยนึงแล้วแต่ไผมักเด้อค่ะ คน ว้า ยังไง อืม อุ้ยน้ำลายไหล โอ้ยไก่เราก็เปื่อยได้ที่มากเลย แต่สีสันบ่ค่อยคือเพิ่นเพราะว่า อ่า ถ้าเป็นของเกาหลีอีหลีเพิ่นจะแดงแรงเผ็ดแรงนะคะ แต่ของสาวนุชกินเผ็ดบ่ค่อยได้ เอาแค่นี้ละกัน ผ่านไปสักพักสาวนุชก็มาแอบเบิ่ง ว้าว ปุ๊บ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  อุ้ย จะแซ่บแฮง เดี๋ยวซิมเบิ่งได้ไหม ขาไก่ก็เริ่มเปื่อยแล้วนี่ ปกติเขาเจ้าจะงวดๆกว่านี้เด้อ แต่สาวนุชบ่ค่อยมักงวด เพราะไว้กินกับข้าว คนอีสานเรามักซด อืม รสชาติจัดจ้าน ตีนไก่ก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ สาวนุชสิเอาแค่นี้ล่ะ บ่หวนแรงดอก <laughs> อยากกินเห็นเขากินเป็นตาแซ่บก็อยากเฮ็ดคือเขา แต่มันหั้นเครื่องเราบ่มีเนาะ ก็เป็นการเลียนแบบ ผัดเกาหลีเขาเป็นผัดพริกแกงเราธรรมดานี่แหละ แกงบ้านเรานี่ล่ะค่ะ นำตลาดเรา แต่แซ่บ รับรองนะคะ แซ่บอีหลีนะคะ เอาอีกไหมคะ ว้าย แซ่บแรง อืม ได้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 ที่ได้ที่ได้ที่ได้ที่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ส่วนรสชาติก็ตามใจชอบค่ะ ใส่รสดีหน่อยหนึ่งนะคะ ผงนัวหน่อยหนึ่งนะคะ สาวนุชจะบ่ใส่น้ำปลานะคะ จะใส่แต่เกลือ ไผมักนะคะก็เอาไปเฮ็ดนำนะคะ ดัดแปลงไปก็ได้เรื่อยๆเด้อค่ะ สูตรไผสูตรมัน แนวแซ่บแล้วแต่คนมักค่ะ อันนี้เปื่อยได้ที่แล้วเด้อค่ะ บ่เอา บ่เอา เอาแห้งคือเขาดอก เอาแค่นี้ล่ะ สาวนุชมัก ให้ซดน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์สาวนุชแหน่เด้อค่ะ นานๆทีมีสูตรมาแจก <laughs> เป็นคนบ่ค่อยเฮ็ดแนวกินค่ะ แต่ก็มัก มักเบิ่งนะคะ แต่ก็เฮ็ดมาก็แซ่บอยู่เดะล่ะ ค่ะ ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์นะคะ คนมักซาวสาวขาเลาะค่ะ สาวนุชนะคะ สำหรับมื้อนี้ ส่งท้ายด้วยตีนไก่สวยๆนะคะ เปื่อยๆนะคะ แซ่บๆ รสชาติจัดจ้านนะคะ เพราะว่าเครื่องเราหลายนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ